รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับยี่ห้อ AIWA นะครับโมเดล RM-35 นะครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับลำโพงตัวใหญ่นะครับลำโพงตัวใหญ่มากนะครับ ตัวนี้เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์บ้านเรานะมีสายไฟตรงรุ่นแถมให้นะสายไฟหัวกลมนะครับยาวสองเมตรนะสินค้าพร้อมใช้งานเลยนะครับแล้วก็ใช้ถ่านได้นะถ่านเบอร์ C นะครับสี่ก้อน ถ่านนี้ทดสอบให้เรียบร้อยใช้งานได้ปกติล้างถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับผมทดสอบเรียบร้อยแล้วใช้งานได้นะครับ พกพาสะดวกครับเสียบไฟบ้านเราได้เลยมีสายไฟแถมให้ซื้อไปพร้อมใช้เลยเสาวิทยุไม่หักไม่งอสภาพสวยนะครับ มีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับตัวนี้ลำโพงตัวใหญ่เสียงจะดีหน่อยนะฮะหูฟังเสียงปกตินะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบวิทยุนะเลื่อนมาด้านขวานะครับตัวนี้ไฟบ้านเรานะสองร้อยยี่สิบโวลต์นะเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ วิทยุถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดบ้านเรานะ Channel หนึ่งสองสามนะนับจากเก้าสิบสองเป็นเก้าสิบสามเมกะเฮิรตซ์นะครับ ได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะ
ปะครบของความเป็น
ฮะ
อี ที ซี
ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยวต้องแบบว่าเออไป
นะฮะเดี๋ยวทดสอบ อัดนะอาจจะวิทยุลงเทปนะครับ
รอติดตามผลงาน
กด play บน record นะครับ
สอง อาทิตย์เลยนะ
ทุกสองอาทิตย์ครับ
โอ้ยขยันอีกแล้ว
เสียงดีมากๆนะฮะตัวนี้ตัวเล็กพกพาง่ายนะไปไหนมาไหนสะดวกเลยใช้ถ่านแค่สี่ก้อนนะแล้วก็ใช้ไฟบ้านเราได้นะครับ
ออนแอร์เจ็ดแปดหก
โครงการกุรบานศาสนูปถัมภ์โดยอาจารย์มุสตอฟาอยู่เป็นสุขเพื่อเป็นมื้ออาหารสำ
เสาวิทยุมีเสาหูหิ้วอย่างดีนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังนะครับก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะเทปไม่หย่อนยานนะครับ
โอ้ยขยันอีกแล้ว
นะที่อาจจะวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ออนแอร์เจ็ดแปดหก
อันนี้ที่อาจจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
โครงการกุรบาน ศาสนูปถัมภ์โดยอาจารย์มุสตอฟาอยู่เป็นสุข
นะฮะ
เพื่อเป็นมื้อ
ต่อไปฟังระบบเทปนะฮะเดี๋ยวให้ดูกอซ้ายนะ เดี๋ยวขออนุญาตเนี่ยกอซ้ายนะครับ กอขวานะครับได้หมดนะครับ auto stop นะครับตัวนี้นะฮะ สอบฟังวิทยุนะครับ เสียงดีมากเลยฮะตัวนี้ เสียงไม่หย่อนไม่ยานเลยเดิมๆเลยสายพานใหม่นะครับ two way speaker system นะครับ สถานะไฟทุกอย่างติดปกตินะฮะ
の花よなわざみ。
ตัวนี้อาจจะวิทยุลงเทปหรืออัด ตรงนี้ก็ได้คำพูดนะอัดเสียงตรงนี้ได้มีไมค์ในตัวนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้หมดนะครับตรงนี้นะฮะ ใช้แค่สอง feed เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม หมดโหมด ที วี นี่จะไม่มีคลื่นนะ วิทยุถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดบ้านเรานะฮะเทปเต็มระบบสอนซ้ายขวาเต็มระบบเลยนะฮะ โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ